อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ อิสลามศึกษาวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้ประวัติของท่านนบีมูฮัมหมัดนะคะ ตอนท่านนบีมูฮัมหมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในวัยเด็กนะคะ หลังจากท่านหญิงอามินะห์มารดาของท่านนบีเสียชีวิตลง อับดุลมุตตอลิบ ซึ่งเป็นปู่ของท่านนบี ได้รับเลี้ยงดูท่านนบีมูฮัมหมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ในวัยเด็กท่านนบีมูฮัมหมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นเด็กที่ว่านอนสอนง่าย ไม่พูดโกหกหรือพูดหยาบคาย เป็นเด็กที่สุภาพอ่อนโยน ไม่เคยต่อสู้หรือทะเลาะเบาะแว้งกับเพื่อนของท่านเลย และที่สำคัญท่านนบีมูฮัมหมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมชอบช่วยเหลือทำงานบ้านและดูแลสัตว์เลี้ยงด้วย ทุกคนที่รู้จักท่านจะรักท่าน เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆสำหรับประวัติของท่านนบีมูฮัมหมัดในวัยเด็กนะคะ เราสามารถนำมาเป็นแบบอย่างให้กับตัวเราได้เลยนะคะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะคลาขอจบคลิปของเราไว้เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่ใน EP หน้านะคะ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์